อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันเสาร์นะเพื่อนๆบรรยากาศนอนมืดๆนะครับ ได้เวลาเติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกยามเช้าๆของวันเสาร์นะครับเพื่อนๆนี่กำลังต้มน้ำอยู่ครับ วันนี้ก็ตื่นตอนเช้าๆก่อนครับเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆก่อนครับ เนื่องจากวันนี้เรามี โอ ที นะครับเพื่อนๆ โอ ที วันเสาร์นะครับ ก็หน้าที่ของเราก็เดินทางไป ทำ โอ ที นะครับ นอกจากจะเดินทางไปทำ โอ ที แล้วบรรยากาศยามเช้าๆก็มาทักทายเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับเพื่อนๆครับ พยายามส่งการบ้าน เอ ไอ ก่อนครับตอนเช้าๆครับ บรรยากาศก็เติมความสดชื่น ต้มน้ำชงกาแฟครับพร้อมรับพลังบวกเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้าๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับเพื่อนๆนะครับกาแฟเรา รอน้ำร้อนก่อนครับ ก่อนจะเดินทางไปทำการทำงานครับเพื่อนๆขออนุญาต เติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกนะครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ มาครับเพื่อนๆ บรรยากาศ ต้มน้ำชงกาแฟครับเติมความสดชื่น บรรยากาศยามเช้าๆของวันเสาร์นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สดชื่นครับ ขอทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์ที่ดีครับแวะมาทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆทุกวันครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเพื่อนๆครับ สดชื่นครับสดชื่นครับ มาครับเพื่อนๆเติมความสดชื่นด้วยกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ สดชื่นครับสดชื่น ก่อนอาบน้ำครับ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวนะ เวลาตื่นของเราก็ประมาณสัก ตีสี่นะเพื่อนๆนะ เราเดินทางไปทำงานประมาณตีห้านะเพื่อนๆนะ ก่อนจะเดินทางไปทำงานก็ ส่งการบ้าน เอ ไอ ไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็แวะเวียนทักทายเพื่อนๆครับ ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆด้วยครับ หากคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ จับมือกันไว้นะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกยามเช้าๆนะครับ ด้วยการเติมความสดชื่นนะครับด้วยกาแฟนะครับสักแก้วครับ วันนี้อากาศดีครับวันนี้อากาศดี ไม่มีลมครับไม่มีลม อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะ ร่างกายก็ ปรับสภาพร่างกายได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ฝากเพื่อนๆทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมันดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนาย niran bunya ชื่อเล่นชื่ออึ่งน้อย อึ่งน้อยผู้น่ารักกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับทักทายยามเช้าๆของวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ